สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวกลิ่นดี รัตนมณี วันนี้จะมาสัมภาษณ์นายวุฒิชัยจันแก้วกันนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้เพื่อนแนะนำตัวกันสักนิดนึงนะคะ
สวัสดีครับ ผมนายวุฒิชัยจันแก้วอายุ 16 ปี ตอนนี้ก็ อาศัยอยู่ที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ แล้วก็ ตอนนี้กำลัง ศึกษาอยู่ที่โรงเรียน มัธยมเทศบาลวัดท่าแพครับ อยู่ชั้น มัธยมปลายปีที่ 4 ครับ ตอนนี้ก็กำลังทำ อาสากู้ภัยอยู่ครับ
ค่ะก็อยากจะรู้นะคะว่าจุดเริ่มต้นในการเข้าไปเป็นอาสาสมัครกู้ภัยของเพื่อนเนี่ยค่ะคืออะไรคะ
คือ มันบวกกับช่วงปิดเทอมแล้วก็วิกฤตโควิดนะครับ ก็คือแบบ ออกมาช่วยดีกว่าอยู่เฉยๆครับ
ค่ะแล้วก็อยากจะทราบนิดนึงว่าตอนเข้าไปช่วยแรกๆนี่คือพ่อแม่ว่าอะไรไหมคะ
ก็ ไม่ว่านะครับ เพราะว่าก็ไม่ได้บอกเขาว่าจะมาทำ
ค่ะแล้ว ตอนนี้เขารู้หรือยังคะ
รู้แล้วครับ
แล้วเขาว่ายังไงบ้างคะ
เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ
ค่ะแล้วก็เพื่อนคิดว่า จะสามารถทำประโยชน์ให้กับชุมชนได้อย่างไรบ้างคะ
ก็ลด อัตราการเสียชีวิตแล้วก็ได้ เป็นส่วนหนึ่งในการ พัฒนาชุมชนแล้วก็ทำให้ชุมชน มีความปลอดภัยครับ
ค่ะและความรู้สึกหลังจากที่ได้เข้าไปทำแล้วได้เข้าไปทำความดี มีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะหลังจากได้เข้าไปทำแล้ว
ก็มีความรู้สึกว่า ก็ ที่คิดไว้ก็ถูกครับ ก็คือ มันรู้สึก มีความสุขแล้วก็ ปิติที่ได้ช่วยเหลือผู้คนครับ
ค่ะก็จะเป็นภาพและวิดีโอที่เพื่อนได้ไปทำอาสาลงสนามจริงนะคะ
ก็ยังไม่กลับนอนเราก็นอนไม่หลับเกือบจะเวลาเช้าในคืนที่เหน็บหนาวคุยกันถึงเรื่องเก่าๆวันที่เราไม่เหลือใคร เย็นเมื่อคล้ายๆมันสั่นมองเธอแล้วใจยังหวั่นกอดสักทีได้ไหมแต่ก็ข่มใจไว้ความจริงฉันคงไม่กล้าปล่อยมันผ่านพ้นไป No และช่วงเวลาไม่รู้อะไร ที่มากดดันให้ฉันได้เฉลยในใจไม่กล้าจะเอ่ยให้ฉัน เลยพูดไปอย่างนั้นว่าฉันนั้นรักเธอก็ปากมันเผลอไปอยู่ในเวลาที่สองเราอ่อนไหว เลยตัดสิน
ค่ะต้องขอบคุณเพื่อนด้วยนะคะ เพราะจริงๆเป็นเพื่อนของดิฉันดิฉันก็เลยเลือกเพื่อนมาสัมภาษณ์นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ